ต้องบอกเลยนะคะว่ายังเป็นเรื่องราวที่อยู่ในความทรงจำของใครหลายคน ซึ่งในช่วงเวลานั้นนะคะ หลายคนจำได้ดีว่าพระเอกดาวรุ่งผู้ล่วงลับนะคะ อย่างคุณเล็กศรัณย์เนี่ยขณะกำลังโด่งดังพลุแตกนะคะ คุณเล็กศรัณย์ได้ดับปริศนาที่คลองแสนแสบที่ลึกกว่า 5 เมตรค่ะ ซึ่งจากนั้นเนี่ยร่างก็จมหายไป ไม่โผล่ขึ้นมาอีกจนกระทั่งมีคนมาพบศพในเช้าวันรุ่งขึ้นค่ะและคุณธรรม์ โทณะวณิก อดีตนักแสดงวัยรุ่นชื่อดังในยุค 90 นะคะ ขณะนั้นต้องบอกเลยว่าเป็นดวงดาวที่กำลังเจิดจรัสในวงการบันเทิง แต่ดวงดาวดวงนี้นะคะกลับต้องดับวูบลงไปก่อนวัยอันควรด้วยอายุเพียงแค่ 20 ปีเศษเท่านั้นค่ะ ซึ่งเหตุการณ์ที่ช็อกและบีบหัวใจของใครหลายคน เกิดเมื่อปีพ.ศ. 2538 ค่ะ โดยมีการรายงานข่าวว่าพระเอกหนุ่มชื่อดังนะคะ ได้กระโดดตึกตกลงมาจากดาดฟ้าของคอนโดมิเนียมสูง 16 ชั้นย่านปากเกร็ดนนทบุรี ซึ่งสถานที่เกิดเหตุนั้นนะคะ ก็เป็นสถานที่ที่คุณธรรม์นั้นพักอาศัยอยู่ด้วยค่ะ และล่าสุดนะคะ ต้องบอกเลยว่าทำเอาขนลุกค่ะ เมื่อทางด้านของอาจารย์ไพศาลนะคะ ได้ออกมาทักสองพระเอกดังที่เสียชีวิตไม่ปกติ นั่นก็คือคุณเล็กศรัณย์ และก็คุณธรรม์ โทณะวณิก ซึ่งมีสิ่งที่ต้องบอกนะคะ งานนี้ผู้กำกับดังอย่างคุณพจน์อานนท์เนี่ย ก็ถึงกับบอกว่าจะรีบทำบุญให้ทันทีค่ะและล่าสุดนะคะ ในรายการคุยแหลกแดกดึกเนี่ย ทางช่อง YouTube ทางด้านของคุณมดดำคชาภานะคะ พิธีกรดังเนี่ยก็ได้เปิดใจกับคุณหนุ่มคงกระพันกับเรื่องลี้ลับแบบคัดมาแล้ว โดยตอนหนึ่งนะคะ คุณหนุ่มคงกระพันเนี่ยก็ได้กล่าวถึงกรณีที่ทำรายการได้พูดคุยกับอาจารย์ไพศาลแสนชัย ที่เรารู้จักกันดีนะคะ ว่าเป็นผู้ที่มีนิมิตพิศวงที่ได้ช่วยเหลือคุณเมฆวินัยไกรบุตรโดยงานนี้นะคะ ทางด้านของอาจารย์ไพศาลนะคะ ก็ได้ทักสองพระเอกดังที่เสียชีวิตไม่ปกตินะคะ นั่นก็คือคุณเล็กศรัณย์แล้วก็คุณธรรม์ โดยมีสิ่งที่จะต้องบอกญาติค่ะ โดยคุณหนุ่มคงกระพันนะคะ ได้เล่าว่าตอนที่ไปพูดคุยกับอาจารย์ไพศาลเนี่ย ได้พูดขึ้นมาถึงสองพระเอกที่เสียชีวิตไปแล้ว นั่นก็คือคุณเล็กศรัณย์ที่เกิดอุบัติเหตุจมน้ำเสียชีวิต โดยอาจารย์ไพศาลก็ได้พูดตรงๆนะคะ ว่าเขาเนี่ยไปอยู่ในโลกของวิญญาณที่ไม่ค่อยสบายนัก แล้วก็มีอาการเศร้าสร้อย ให้ฝากไปบอกญาติพี่น้องให้ทำบุญให้เขาหน่อยเราไม่รู้จักญาติเขาเลย ก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลส่วนหนึ่งไปให้เขาแล้วแหละ ก็ทำบุญกรวดน้ำแล้วก็เอ่ยชื่อเขาให้เรียกชื่อเขานะคะ ซึ่งงานนี้ค่ะ ทางด้านของคุณมดดำก็ได้โทรหาคุณพจน์อานนท์กลางรายการนะคะ พอทราบเรื่องเนี่ย คุณพจน์อานนท์ก็กล่าวว่าเด็กคนนั้นเนี่ยเป็นเด็กพี่เอง ตอนนั้นจมน้ำตายจริงๆ จริงๆแล้วเนี่ยเขาชื่อว่าสมนึกแล้วต่อมาเนี่ยเปลี่ยนให้ว่าชื่อศรัณย์ ก็เดี๋ยวยังไงก็แล้วแต่ก็จะทำบุญให้เขาและในส่วนของคุณธรรม์ โทณะวณิกนะคะ อาจารย์ก็ได้กล่าวขึ้นมาว่าอยากเจอญาติของคุณธรรม์ อยากนำความไปบอกญาติเขา แล้วก็อยากบอกว่าถ้ามีเวลาเนี่ยก็ให้ไปหาอาจารย์หน่อย โดยทางด้านของอาจารย์ไพศาลนะคะ ก็ได้กล่าวว่าเหมือนคุณธรรม์เนี่ยเสียชีวิตไม่ปกติ เสียชีวิตแบบเป็นคำถาม เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยที่เขาเสียชีวิตนะคะ ก็เสียชีวิตแบบเป็นคำถามทางด้านของคุณมดดำนะคะ ก็ได้กล่าวขึ้นมานะคะ ว่าตกตึกใช่ไหม จากนั้นค่ะคุณหนุ่มคงกระพันก็กล่าวว่าใช่ใช่อุบัติเหตุ หรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ อาจารย์เนี่ยอยากเจอเขาเขาไม่ได้บอกเราว่ามีเรื่องอะไร แต่เขาอยากบอกญาติของคุณทัน ซึ่งคุณทันเนี่ยก็มีน้องชายอยู่ และต้องบอกเลยนะคะว่าจากเรื่องราวที่กล่าวมานี้เนี่ยเป็นเรื่องราวที่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ